สนับสนุนโดย คาลสเบิร์ก รถยนต์ซูซูกิ
ห้า แข้งเป้าหมายที่น่าสนใจกับงบที่จำกัดของเจอร์เก้น คล็อปป์ เบนไวท์ เมื่อเดยัน ลอฟเลนย้ายออกไปหลังจากค้าแข้งมา หก ปีกับ Liverpool ทำให้เกิดที่ว่างในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ คล็อปป์จะต้องการนักเตะที่มีอายุเข้ามาแทนสัก หนึ่งถึงสอง ปี เพราะนักเตะในอะคาเดมี่อาจจะยังไม่พร้อมใช้งาน หรือนักเตะที่เด็กกว่าและสามารถใช้งานไปได้หลาย ๆ ปี หากเป็นในกรณีหลัง เบนไวท์ก็เป็นนักเตะที่เหมาะมาก ๆ หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในการยืมตัวกับลีดส์ยูไนเต็ดในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่การได้ตัวเบนไวท์มาก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าทีมต้องการเต็มใจที่จะจ่ายค่าตัวตามที่สโมสรแม่อย่างไบรตันแอนด์โฮฟเรียกร้องมาหรือเปล่า อาอิซาเมนดี้ แมนดี้เป็นหนึ่งในกองหลังที่มีประสบการณ์มากกว่า หากพูดถึงนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับ Liverpool เขาสามารถสร้างความประทับใจในประเทศสเปนมานานหลายปีแล้ว โดยกองหลังวัย ยี่สิบแปด ปี ลงสนามให้กับเรอัลเบติสมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย นัด และอาจจะมีราคาถูกกว่า เนื่องจากสัญญาที่กำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หาก Liverpool ต้องการผู้เล่นที่มีประสบการณ์การแข่งขันฟุตบอลโลก และลงเล่นในลีกที่ติดหนึ่งในห้าลีกชั้นนำของโลก และหากพวกเขาเชื่อว่าเขาอยากที่จะมาร่วมทีมที่ได้แข่งแชมเปี้ยนลีก โดยที่ไม่ต้องการการันตีตัวจริง นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ ตีอาโก อาคันทาร่า แม้ว่าความสนใจของ Liverpool ที่มีในตัวตีอาโกอาจจะไม่ถึงระดับที่ถูกรายงานกันในข่าว แต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าดาวเตะทีมชาติสเปนรายนี้จะทำให้ทีมดีขึ้น ความกังวลต่ออาการบาดเจ็บเมื่อเร็วๆนี้ของดาวเตะบาเยิร์นมิวนิกอาจจะทำให้หงแดงลังเล อีกทั้งเมื่อดูจากอายุแล้ว ตีอาโก อาคันทาร่าคงจะไม่ใช่แบบที่ Liverpool ต้องการ แต่หากยกเว้นในเรื่องของอายุได้ แน่นอนว่าเขาเป็นนักเตะในแบบที่สามารถรับประกันได้ว่าจะทำให้ทีมดีขึ้น และหากได้แข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้มาในราคาที่เหมาะสม แฟนๆจำนวนมากก็คงจะตื่นเต้น และได้เห็นในสิ่งที่เขาสามารถทำได้ในพรีเมียร์ลีก อาดามา ตราโอเล่ หากไม่นับเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ดาวเตะของวูฟอย่างอาดามา ตราโอเล่จะเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าสนใจสำหรับหงแดง Liverpool ตัวเลือกที่อายุน้อยกว่าของสามประสานในแดนหน้า อดีตนักเตะจากอะคาเดมี่ของบาร์เซโลนาได้แสดงให้เห็นแล้วถึงชั้นเชิงของเกมในอีกระดับ และการกระตุ้นความสนใจจากทีมที่อยู่บนหัวแถวของตาราง แต่ค่าตัวที่วูฟเรียกร้องนั้นยังคงเป็นตัวขัดขวางการย้ายทีมของอาดามา ตราโอเล่ แต่ใช่ว่าจะไม่มีทางเกิดขึ้น อิสไมลาซา ซาอาจจะกลายเป็นตัวเลือกที่ไม่แพงเมื่อเทียบกับตราโอเล่ในบทบาทที่ไม่แตกต่างกันมากจนเกินไป และยังเด็กกว่า ดาวเตะทีมชาติเซเนกัลสร้างความประทับใจได้เป็นอย่างมากในการเล่นให้กับวัตฟอร์ดในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่วัตฟอร์ดยุติสถิติไร้พ่ายของ Liverpool ในซีซั่นนี้ และอาจจะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงมากนักหลังจากทีมตกชั้น แน่นอนว่ามีสาวกหงส์แดงจำนวนมากที่จะยินดีที่ได้เห็นการเริ่มต้นของแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีในฤดูกาลหน้าที่แอนฟิลด์
ขอขอบคุณ Carlsberg ใหม่ Suzuki Swift แอล จี Max Edition เต็มที่กับสไตล์ เร้าใจทุกมุมมอง ที่สุดของ Eco Car ที่โดดเด่นเหนือใคร สปอร์ตกว่าที่เคย ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน พร้อมสปอยเลอร์หลัง และเสาอากาศแบบครีบฉลาม โดดเด่นสะดุดตา ตกแต่งด้วยซุ้มล้อสีดำ และชุดสติ๊กเกอร์ Max Edition เท่ มีสไตล์ ประสบการณ์ใหม่ของการขับขี่ ที่ให้ทั้งสมรรถนะทรงพลัง ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่ากับเครื่องยนต์ Dual Jet หัวฉีดคู่ และขับขี่ได้อย่างมั่นใจกับแพลตฟอร์ม Hardtech สปอร์ตเร้าใจโฉบเฉี่ยวทุกสายตา Suzuki Swift Max Edition